สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกัน เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกเรียนรู้เรื่องนาฬิกาค่ะ นาฬิกาที่บ้านเราก็คือจะมีทั้งทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ คือมันก็ดูได้หมดนะคะ นาฬิกาจะมีตัวเลขบอกอย่างนี้ก็คือเลข 12 ก็คือ 00.00 นั่นเอง ถ้าอยู่ที่เลข 1 ก็คือ 5 นาที 10 นาที 15 นาที คือบวกเพิ่มไปทีละ 5 นั่นเองค่ะ เป็น 20 นาที เลข 5 ก็ 25 นาที เลข 6 ก็ 30 นาที เลข 7 35 นาที เลข 8 40 นาที เลข 9 45 นาที เลข 10 50 นาที เลข 11 55 นาที เลข 12 ก็คือ 60 นาทีนะคะ ในนาฬิกามันจะมีเข็มยาว เข็มยาวจะใช้ในการบอกนาทีค่ะ ส่วนเข็มสั้นก็คือจะใช้ในการบอกชั่วโมงหรือเขียนย่อๆว่าชอช้างมามานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 12 เข็มยาวอยู่ที่เลข 1 ก็คือ เที่ยง 5 นาทีค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 1 เข็มยาวอยู่ที่เลข 6 ก็คือ บ่ายโมง 30 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 8 เข็มยาวอยู่ที่เลข 3 8 โมง 15 นาทีค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 11 เข็มยาวอยู่ที่เลข 1 11 โมง 5 นาทีค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 8 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 ก็คือ 8 โมงตรงค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 5 เข็มยาวอยู่ที่เลข 6 5 โมง อ่านเข็มสั้นก่อนถูกไหม 5 โมง 30 นาทีค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 2 เข็มยาวอยู่ที่เลข 3 บ่าย 2 โมง 15 นาทีค่ะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 12 เข็มยาวก็อยู่ที่เลข 12 เที่ยงตรง นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ